สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนแม่จันวิทยาคม ดิฉัน นางสาวชยพรกาวงศ์
กับผมนายเบนจามินชื่นมื่น
และดิฉันนางสาวณชาปินตาธรรม
ครั้งนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้กล้วยน้ำว้าค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันปัญหาพลังงานและสิ่งแวดล้อมกลายเป็นประเด็นสำคัญระดับโลก เพราะทรัพยากรเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า และใช้ในชีวิตประจำวันกำลังลดลง ขณะที่ราคาพลังงานกลับเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้การใช้เชื้อเพลิงเหล่านี้ยังเป็นต้นเหตุของก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นการค้นหาและพัฒนาพลังงานทางเลือกที่สะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และใช้ได้อย่างยั่งยืนจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตมนุษย์ในอนาคตครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อสร้างเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ในการอบกล้วยครับ
สมมติฐาน 1. เตาอบพลังงานแสงอาทิตย์สามารถตากกล้วยได้ 2. กล้วยที่ตากภายในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์จะมีน้ำหนักน้อยกว่ากล้วยที่ตากแบบธรรมดาค่ะ
สมมติฐานตอนที่ 1 การสร้างเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวแปรต้น เตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวแปรตาม อุณหภูมิภายในเตาอบและนอกเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวแปรควบคุม ช่วงเวลา สถานที่ และเครื่องวัดอุณหภูมิครับ
และสมมติฐานตอนที่ 2 การศึกษาประสิทธิภาพของเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวแปรต้น วิธีการอบกล้วย อบภายในเตา และการตากนอกเตา ตัวแปรตาม น้ำหนักของกล้วยที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อวัดความชื้นของกล้วยที่หายไป ตัวแปรควบคุม ช่วงเวลา สถานที่ เครื่องวัดอุณหภูมิ ปริมาณ และชนิดของกล้วยค่ะ
ขั้นตอนการทดลอง 1. เตรียมกล้วยน้ำว้าในปริมาณที่เท่ากัน 2. นำกล้วยส่วนหนึ่งเข้าอบภายในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราสร้างขึ้น 3. นำกล้วยอีกส่วนหนึ่งตากแห้งภายนอกเตา 4. ทำการวัดอุณหภูมิภายในเตาและภายนอกเตาในช่วงเวลาที่กำหนด คือ 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที 5. เปรียบเทียบความชื้นที่หายไปของกล้วยทั้งสองกลุ่ม โดยการวัดน้ำหนักของกล้วยที่หายไปในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ สรุปผลการทดลองเรื่องอุณหภูมินะคะ จากค่าที่เราวัดได้จากเครื่องวัดอุณหภูมิสรุปได้ว่า อุณหภูมิภายในเตาอบจะสูงกว่าอุณหภูมิภายนอกเตาอบตลอดช่วงเวลาที่ทำการทดลอง โดยผลการวัดอุณหภูมิระหว่าง 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีมีดังตารางนี้ค่ะ สรุปผลการทดลองเรื่องความชื้นที่หายไปของกล้วย และน้ำหนักที่หายไปของกล้วยนะคะ สรุปได้ว่าการอบกล้วยภายในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้กล้วยแห้งได้ไวกว่าการตากกล้วยไว้ภายนอกเตาอบในระยะเวลาที่เท่ากัน ความแห้งวัดได้จากปริมาณความชื้นภายในกล้วยที่หายไป ซึ่งสังเกตได้จากน้ำหนักของกล้วยที่ลดลง และน้ำหนักของกล้วยที่ตากในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ และน้ำหนักของกล้วยที่ตากด้วยวิธีธรรมดา มีผลการทดสอบดังตารางนี้ค่ะ
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองสรุปได้ว่าเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่สร้างขึ้น มีประสิทธิภาพในการทำงานโดยจริง 1. สามารถทำให้อุณหภูมิในเตาสูงกว่าอุณหภูมิภายนอกตลอดเวลาขณะที่ทำการทดลอง 2. สามารถอบกล้วยให้แห้งในเวลา 2 ชั่วโมง ซึ่งแปลว่าสามารถใช้แทนเตาอบประเภทอื่นได้ในบางกรณี 3. ช่วยประหยัดเวลาในการตากแห้ง และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวที่มีงบประมาณจำกัดด้วยค่ะ อภิปรายผล ผลการทดลองเป็นไปตามสมมติฐานว่า เตาอบสามารถกักเก็บความร้อนได้ดี เพราะใช้หลักการคล้ายปรากฏการณ์เรือนกระจกทำให้ความร้อนที่อยู่ภายในมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิในเตาที่สูงกว่าอุณหภูมินอกเตาอย่างชัดเจน เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้กล้วยแห้งไวกว่าการตากแดดธรรมดา นอกจากนี้เตาอบยังช่วยลดการปนเปื้อนอาหาร ซึ่งเป็นข้อดีเพิ่มเติมจากที่คาดไว้อีกด้วยค่ะ
ครั้งนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ